หนึ่งในการจัดของเตรียมต้อนรับลูกค้า airbnb ของเราคืออะไรคะน้องมี่ จัดของให้ลูกค้าค่ะ Welcome Welcome ค่ะ บอกลูกค้าบอกมีเด็กมาด้วย จัดไปค่ะขนมไทยๆค่ะ สองอย่างนะคะ แล้วก็กาแฟให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะนะคะ
กาแฟเราแกะซอง
แกะอ่าจัดไป
มีห้าซองมาห้าวัน
อยากจะแพ็คเองให้ได้ three in one แต่ก็นะเอาแบบมาตรฐานสากลไปก่อน ใส่เซ็ตไปค่ะนะคะเรามีเครื่องต้มน้ำให้คุณลูกค้าค่ะ ค่ะ เท่านี้ลูกค้าก็ รีวิวชมเราแล้วค่ะ ว่าสบายใจมีขนม เผื่อเขามาหิวๆกลางคืนเนอะเห็นของกินเขาก็กินได้เลยลองชิมกันดูขนมไทยๆโอเคขอบคุณที่ติดตามค่ะ เรียบร้อยจนน่าขนลุก ความสนุกของการทำห้องเช่านะคะ ก็คือวันนี้มา รับห้องคืนค่ะ ลูกค้าออกค่ะทำเตียงทำอะไรเหมือน ตอนที่เราทำให้ลูกค้ามาพักเลยนะคะ แล้วลูกค้าก็น่ารักมากทุกอย่างสะอาดสะอ้านหมดเลย แถมมี ตาดาวมีติ๊บด้วย โอ้ยชีวิตไม่เจอติ๊บมานานค่ะ เตรียมขนมไว้ให้ สงสัยไม่กินนะคะ แล้วก็หลังบ้านสะอาดสะอ้านค่ะ มีทิ้งของไว้ให้ด้วยนะคะ เขาเป็นครอบครัวค่ะ พ่อแม่แล้วก็ลูกๆนะคะ ขอบคุณค่ะ